สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับกลับมาพบกับรายการ Let's Go Division หนึ่ง นะครับทางหน้าจอ เอส เอ็ม เอ็ม ที วี สถานีข่าวกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลกนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
อืมค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็จะมีทีมงานของฟุตบอล Division หนึ่งเนี่ยทาง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับรวมทั้ง
ใช่
รายการ Let's Go Division หนึ่งนะครับนำข่าวสารมาอัปเดตให้กับ
อืม
คุณผู้ชมได้รับทราบข่าวสารความเคลื่อนไหวกันแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะวันอังคารที่
ค่ะ อืมค่ะ
เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับอยู่กับเราสองคนนะครับผมแซมสุรศักดิ์พวงทองแล้วก็คุณมิ้นนะครับมณีนุชโกมลสุดนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการนะฮะ
อืม ค่ะ อ่า ส่วนช่องทางการพูดคุยกับเรานะคะ ก็คุณผู้ชมสามารถพิมพ์ทีวีเป็นภาษาอังกฤษเว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ก็ส่งมาพูดคุยกันได้นะ
อืมนะครับ
หรือจะส่งมาถามข่าวข่าวกับทีมรักก็ได้นะ ว่าใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ยอยากรู้อะไรบ้าง
อืม อาจจะ เห็นว่าข่าวคราวของทีมอะไรอาจจะเงียบหายไปนะฮะก็ส่งมาสอบถามมาได้หรือว่าทีมที่ท่านตามเชียร์อยู่เนี่ยนะครับมีข่าวสารความเคลื่อนไหวอัปเดตไปอย่างไรกันบ้างหรือว่าจะมาเช็คช่วงนี้นะฮะหลายๆทีมจะมีโปรแกรมนะครับอุ่นเครื่องนะครับคือโปรแกรมอุ่นเครื่องเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ยังไม่เป็นเกมอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นนะฮะเขาก็อาจจะไม่มีการเปิดเผยมาอย่างเขาเรียกอะไรแบบอย่างเป็นทางการออกมานะครับก็จะมีเรานี่แหละก็พยายามจะตามมาอัปเดตเหมือนกัน
อืม อ่าใช่ ค่ะ อืม เพิ่มเติมไงนะใช่ไหม ค่ะ อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะ อืม เดี๋ยวสืบเสาะมาให้นะว่ามีทีมไหนอุ่นอะไรยังไงบ้าง
เผื่อ อ่าเผื่อคุณผู้ชมนะอยากไปติดตามทีมของตัวเองนะครับช่วง pre-season นะครับดูนักเตะตัวใหม่ๆที่ย้ายเข้ามานะฮะว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนก่อนที่ฤดูกาลแข่งขันจริงเนี่ย
อืม ค่ะ ใช่ วอร์มเครื่องก่อนเปิดจริง
ใช่จะเริ่มขึ้นนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ
นะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะคุณมิ้นนะครับข่าวแรกนะฮะวันนี้มาดูความเคลื่อนไหวนะครับเชื่อว่า
อืม
แฟนฟุตบอลหลายๆท่านนะครับน่าจะ
น่าจะคิดถึงด้วยนะ
ให้ความสนใจอยู่เยอะพอสมควรสำห่รับพัทยายูไนเต็ดนะครับล่าสุดมีเรื่องเกี่ยวกับสปอนเซอร์ด้วยใช่ไหมฮะที่มีการพูดคุยกันไปสำหรับ
ใช ค่ะ อืมค่ะ อืมใช่ค่ะ
แอล จี นะฮะ
ใช่ก็ล่าสุดก็คือยังไม่เป็น เขาเรียกว่าไง ยังไม่แบบลงตัวอย่างจริงจังสักทีนะ ว่าจะมีการมาเดินทางมาเซ็นสัญญาเมื่อไหร่นะคะ
ครับ
ก็ล่าสุดค่ะทางด้านของคุณสมบัติพิน พิญญาสิริค่ะ ผู้จัดการทีมพัทยายูไนเต็ดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวนะคะ ว่าก็เมื่อช่วงวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทางบริษัท แอล จี เนี่ยก็คือได้เดินทางมาที่สโมสรเพื่อเจรจาในเรื่องของสัญญาและงบประมาณแล้วนะคะ แต่ก็คือยังไม่ลงตัวแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนมากเท่าไหร่ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ก็คือ หลังจากนี้ก็คือได้เดินทางกลับอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยน่าจะ ได้บทสรุปภายในสัปดาห์นี้แน่นอนหลังจากที่ยืดเยื้อมานานแล้วสำหรับเรื่องนี้
อืม ใช่นะครับความจริงนี่เขามีข่าวว่ากับ
นะ
แอล จี เนี่ย
อืม
จะมีการเข้ามาสนับสนุนทีมแล้วก็ทุ่มเงินเนี่ยโอ้โหหลายสิบล้านบาทเหมือนกันนะครับเพื่อจะทำทีมพัทยาในฤดูกาล
ใช่ค่ะ
สองพันสิบสี่นะครับแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะติดเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองเราเนี่ยทำให้
อืม อ่าถูกต้อง เลยต้องเลื่อนออกไป
ใช่นะครับ
นะ
ตัวแทนจากบริษัทยักษ์ใหญ่ของของ
ค่ะ
แอล จี จากเกาหลีใต้เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับว่าที่สุดแล้วนะครับพัทยายูไนเต็ดเนี่ยจะ
ค่ะ อืม ตามดูว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะค่ะ
จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะสัปดาห์นี้แหละฮะสำหรับพัทยายูไนเต็ดช่วงนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะแต่ว่ามีข่าวดีเรื่องของโค้ชจเด็ดมิลาภคนเดียวเท่านั้นที่ยืนยันว่ายังอ่ายังอยู่ยังยังอ่ายังจะคุมทีมต่อในปีหน้า
อืม ยังอยู่ต่อ ค่ะ อืม พร้อมพา
รวมทั้ง
พร้อมพาพัทยากลับไปในขึ้นไทย่ลีกปีเดียวด้วยนะ
ใช นะครับและอีกคนหนึ่งก็คือกองหลังตัวเก่าอย่างนิเวศศิริวงศ์นี่ก็ยืนยันว่าจะไม่ทิ้งทีมนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าถ้าผมว่าน่าจะมีความชัดเจนเรื่องการบริหารการจัดการทีมเนี่ยแหละไอ้เรื่องพวกตัวผู้เล่นเรื่องการเตรียมทีมเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม
มันก็จะตามมานะครับแต่ว่าก็แหมอยากให้เร็วสักนิดนึงนะแฟน
ค่ะ เอาไอ้ ถ้าถ้า แอล จี ชวนเนี่ย ก็เชื่อว่าหลาย
เออ
ๆ เรื่องก็น่าจะตามมาด้วยนะ
ใช่นะครับขอให้เร็วสักนิดนึงละกันเพราะว่านี่ก็เดือนมกราแล้วนะฮะ
อืม โอ้อีกอีกไม่กี่ อีกไม่กี่เดือน เดือนกว่าๆเองนะจะเปิดฤดูกาลแล้วอ่ะ
นี่ก็เออนะครับถ้าพูดจริงๆก็อีกเดือนนิดๆนะฮะอีกเดือนเศษๆเท่านั้นนะครับ
อืม กลัวจะเตรียมทีมไม่ทันเหลือเกิน
ใช่นะครับทีมอื่นๆนี่เขาไปถึงไหนต่อไหนกันแล้วนะฮะอ่ามาดูอีกหนึ่งทีมอันนี้ผมเอามาอัปเดตเรื่องอ่าโปรแกรมอุ่นเครื่องนิดนึงแล้วกันสำหรับอ่าราชนาวีนะครับที่พวกเขามีโปรแกรมจะลงสนามอุ่นเครื่องกับบางกอกกลาส
เอาใจช่วยเอาใจช่วย <chuckles> ค่ะค่ะ อืมค่ะ
เอฟ ซี นะฮะ
ค่ะ
จะแข่งขันในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ครับเวลา
อืม
สิบหกนาฬิกานะครับโปรแกรมเดิมเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมอาจจะงงนะครับเพราะว่าแข่งขันที่สนามทัพเรือสัตหีบแต่ว่าล่าสุดนะครับทางราชนาวีเนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า อืมค่ะ
คือ จะไปแข่งขันที่สนามฟุตบอลกองพันทหารสื่อสารนาวิกโยธินนะฮะเปลี่ยนสนามนะครับแล้วก็เวลาเนี่ยจะเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงนะครับจะแข่งขันในเวลา
อืมค่ะ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ติดตามดูให้ดีแล้วกันแต่ว่าวันเวลายังเหมือนเดิมนะ
ค่ะ เหมือนเดิมนะ
นะครับวันก็ยังเป็นวันเสาร์แล้วก็เสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนแค่สนามแล้วก็เวลาที่เร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม ค่ะ อืม ก็ดูแล้วเกมนี้ก็น่าจะเป็นการทดสอบนักเตะด้วยเนาะใช่ไหม
อืมนะฮะแหม
วันนักเตะว่าแหมเจอกับทีมใหญ่เนี่ย เด็ก เด็กของราชนาวีจะมี มีศักยภาพมากน้อยเพียงใดนะ
เดี๋ยว ดูราชนาวียุคของโค้ชหมีสุรศักดิ์ตันสุรัตน์นะฮะว่าการเตรียมทีม
วัดกันเลย อ่า ค่ะ
pre-season แล้วก็เล่นกับทีมดังของเมืองไทยอย่างบางกอกกลาสนะครับพวกเขาจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นกันฮะสำหรับแฟนบอลทหารน้ำก็ไปติดตามดูกันได้นะครับวันที่
อืมค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ
อืม
อ่ะมาดูอีกหนึ่งทีมนะครับคุณมิ้นมาดูเรื่องของการเสริมทัพบ้างละกันนะครับวันนี้มาดูกันที่เชียงใหม่
ค่ะ อืม
เอฟ ซีนะครับ
แหมทีมนี้ข่าวข่าวเขาโด่งดังจริงๆนะ
อืมนะฮะแต่ว่าหลังจากที่มีข่าวเรื่องการสรุปนะครับที่จะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในปีหน้านะครับตอนนี้เห็นว่าได้ข่าวดีเรื่องนักเตะใหม่ด้วยนะครับที่
อืม ค่ะ อืม อ่า
ได้เซ็นเข้ามาร่วมทีมนะครับสองราย
หนึ่งรายเรียบร้อย
หนึ่งรายใช่ไหม
เซ็นเซ็นหนึ่งรายแล้วก็มีต่อสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งรายนะ
อ่า อืมนะครับที่ได้เข้ามาเนี่ยเป็นพิพัฒน์พิลาลักษ์นะครับอันนี้เป็นกองหลังนะฮะจากขอนแก่น
อ่าค่ะ
เอฟ ซี ส่วนอีกหนึ่งคนที่ต่อสัญญาก็คือซามูเอลแรมลี่นะอันนี้เป็นกองหลังตัวเก่งทีมเลยนะ
ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ
ก็ขยายสัญญาออกไปในฤดูกาลหน้าแล้วนะฮะ
ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเชียงใหม่ก็ได้ต่อสัญญาแข้งเก่าไปทั้งหมด ห้า รายแล้วด้วยกันนะคะ ก็จะมีพิเชษฐ์ ฮาวกองแก้ว เจนวิทย์บุญสุวรรณ วิชากร นพรัตน์ วิชิตนันท์กรวยทอง แล้วก็ธีรวุฒิรองชัยนะที่ต่อสัญญาออกไป
อืม ครับนะฮะ
ส่วนปล่อยเชียงใหม่ก็มีปล่อยออกไป สอง ตัวเหมือนกันนะในทีมก็มีทางด้านของอภิชัยกุออค่ะ
อืมนะครับ
แล้วก็พรชัยจันไข่ที่ย้ายไปร่วมทีมลำปาง เอฟ ซี ในศึกดิวิชั่นสองก่อนหน้านี้แล้ว
อืมนะฮะอ่ะต้องรอดูก็ค่อยๆขยับตัวกัน
อืม อืม ค่อยๆค่อยๆ
อ่ะสำหรับเชียงใหม่ เอฟ ซี หลังจากที่มีปัญหานะครับช่วงต้นปีนะครับเรื่องของการส่งทีมหรือว่าไม่ส่งทีมแต่ตอนนี้ก็
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
confirm แล้วนะครับว่าส่งทีมแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นก็อย่างที่ทราบๆกันนะครับตอนนี้ก็เริ่ม
ค่ะ เริ่มทยอยมีข่าวๆกันบ้างแล้วนะ
มีมาอัปเดตนะครับเรื่องการเสริมทัพแล้วก็ต่อสัญญาพวกผู้เล่นตัวเก่านะฮะรอติดตามดูกันหลังจากนี้ก็น่าจะมีเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะสำหรับเชียงใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ อืมใช่
เอฟซี หรือว่าพยัคฆ์ล้านนานะครับช่วงนี้มาปิดท้ายเบรกแรกกันที่ข่าวสารความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งทีมน้องใหม่ละกันนะครับที่เพิ่งจะได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นมาอย่างอ่างทอง
ค่ะ อืมค่ะ
เอฟ ซี หรือว่านักรบรวงทองนะครับ
อืม ค่ะ
เห็นก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าเขาฮุบไต่ไว้เรื่องของบิ๊กเนมไทยลีกนะฮะว่าจะเป็นใครนะครับแต่ว่ามีเสริมเข้ามานะคือก่อนหน้านี้เนี่ยอ่างทองเพิ่งจะได้นักเตะใหม่เข้ามาคนเดียวนะครับก็คือพีรทัศน์โพเรือนดีนะครับแล้วก็ล่าสุดฮะมีข่าวว่าตอนนี้นะฮะทีมเนี่ยมีผู้เล่นชื่อดังหลายคนเลยที่มาซ้อมกับทีมละประมาณว่ามาทดสอบฝีเท้านะฮะก็มีทั้งนิรุตสุรเสียงนะครับแล้วก็มีทางด้านของ
อ่า ว่าจะเป็นใครบ้างใช่ไหมเออ ค่ะ อืม อืม ค่ะ นนทพันธ์เจียสถาวงศ์นะ
นนทพันธ์ใช่ไหม นะครับ
อดีตกองหลังภูเก็ต เอฟ ซี นะคะ รายนี้ แล้วก็มี
อืมนะฮะ
จิรัต
จิรันชัยเหมือนธัญพรนะฮะอดีตแนวรับของปตทระยองและอีกคนหนึ่งก็คือมาซิโอซานโตสอันนี้เป็นอดีตกองกลางของระยองยูไนเต็ดเข้ามาร่วม
จิรัชชัยเหมือนทันพรอ่า ค่ะ อืม
ซ้อมนะฮะกับอ่างทอง
ค่ะ
เอฟ ซี อยู่ในขณะนี้แต่ว่าทางด้านของบิ๊กแบทนะฮะคุณภารดรปริศนานันทกุลเนี่ยก็ออกมาบอกว่านะตอนนี้ เซ็นสัญญาที่นักเตะ
อืม
ใหม่เข้ามาร่วมทีมแค่รายเดียวเท่านั้นก็คือพีรทัศน์โพลนดีส่วนที่เหลือครับนักเตะที่มา
ใช่ค่ะ
test เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญากับใครเพิ่มเติมนะครับ
อืม ก็ต้องดูฟอร์มกันก่อนเนาะ
ใช่นะครับขอดูอีกสักระยะหนึ่งแล้วกันนะฮะรวมทั้งจะให้ทางด้านของโค้ชปั้มนะครับวรวรรณชิตาวานิชเนี่ยนะครับได้เป็นคนร่วมตัดสินใจด้วยนะฮะว่าจะเซ็นสัญญากับใครเพิ่มเติมแล้วก็จะดึงใครเข้ามาร่วมทีมนะฮะแหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่าแล้วก็บอกด้วยนะว่าตอนนี้อยากให้แฟนบอลเนี่ยใจเย็นนิดนึงนะเรื่องของการเสริมทีมเนี่ย
อืม
ถึงแม้ว่าจะออกสตาร์ทช้ากว่าเพื่อนนะ
ครับ
แต่ก็ยังมีเวลาอีกพอสมควรนะ ก็จะพิจารณานักเตะที่ดีที่สุดเข้าทีมให้ได้
อืม เขาบอกว่าอะไรนะช้าๆได้พร้าเล่มงามใช่ไหมนะครับแต่แฟนบอลเขา
อ่าดูสิพาเล่มงามสักสักกี่พาดีเนี่ย
คือแฟนบอลก็เป็นกังวลคือ ทีมอื่นเนี่ยเขาเสริมกันโอ้โหนะครับอย่าง
ใช่ โอ้โหเสริมกันถล่มทลายเลยนะเสริมกันน่ากลัวเลยอืม
โคราชนี่ก็ได้ไปสิบกว่าคนแล้วนะฮะอย่างพิษณุโลก
อ่าน้องใหม่พิษณุโลกใช่ไหม
ร้อยเอ็ดเองก็เสริมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับแหมอ่างทองเพิ่งจะได้มาคนเดียวนะครับแหมแฟนบอลอาจจะ
โอ้โห ใช่ค่ะ อืมอ่า ช้าๆได้พาเล็บงาม
แฟนบอลอาจจะดูแล้วที่ทำไมทีมอื่นเขาเสริมเยอะยังอยากให้ทีมเราเสริมบ้างอะไรแบบนี้อ่ะเราติดตามดูแล้วกันนะครับบอร์ดบริหารก็ยืนยันแล้วว่าปีหน้าเนี่ยเสริมแน่นอนสำหรับอ่างทอง
อืมใช่ไหม ค่ะ อืม
เอฟ ซี แล้วก็ไม่ได้แค่วางเป้าแค่จะอยู่รอดนะครับอยากไปติดหัวตารางด้วยซ้ำไปอ่ะเดี๋ยวต้องติดตามดูนะสำหรับแฟนคลับของนักรบรวงทองอ่างทองเอฟ
อืม ค่ะ อืม
ซี นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ฮะมาเบรกแรกของเราก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับช่วงที่สองเนี่ยก็ยังมีข่าวของ
ค่ะ
บี บี ซี ยู เอฟ ซี ใครที่ติดตามอยู่เขาได้นักเตะมาใหม่เพิ่มอีกสองรายเดี๋ยวมาติดตามในช่วงหน้านะครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่ครับ
อืม
เอาละฮะกลับมาอยู่กันในช่วงที่สองนะครับกับรายการ
ค่ะ
Let's Go Division หนึ่งนะฮะก็ยังอยู่กับเราสองคนนะครับผมแล้วก็คุณมิ้นนะฮะส่วนข้อความนะครับก็ยังส่งกันเข้ามาสอบถามนะฮะความเคลื่อนไหวหรือว่าข่าวสารของทีมต่างๆในศึก
อืมค่ะ อืม
Division หนึ่งกันได้นะครับพิมพ์ทีวีเป็นภาษาอังกฤษเว้นวรรคตามด้วยข้อความนะฮะส่งมาที่
ค่ะ
สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับอ่ะช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อเบรกที่แล้วนะครับว่าเรามีข่าวสารความเคลื่อนไหวนะฮะของ
อืม ค่ะ
The Big Bang บี บี ซียู
อืมใช่ค่ะ
เอฟ ซีนะครับตอนนี้ก็มีเรื่องของสิทธิ์ทำทีมใช่ไหมนะฮะที่ยังมีปัญหาอยู่กับสินธนา
อืม ยังคาราคาซังอยู่นะ
นะฮะยังไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะสำหรับการบริหารการทำทีมในปีหน้านะฮะแต่ว่าเรื่องของการเสริมทัพนะครับหรือว่าการ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม ยังเดินหน้าต่อเนื่องนะ
ปรับแต่งทีมให้พร้อมที่สุดนะฮะสำหรับฤดูกาล
ค่ะ
สองพันสิบสี่ ก็ยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนะฮะมีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยได้สองนักเตะเป็นเกาหลีใต้
อืม อืม ใช่ค่ะ
ที่ได้เข้ามาร่วมทีมนะครับก็คือเชวานจีนะครับอีกคนนึงก็คือจางอินโฮนะฮะ
อา จางอินโฮค่ะ
ที่จะย้ายเข้ามาร่วมทีม บี บีซียูเอฟ
อืม
ซี นะครับเห็นว่าล่าสุดนี้ก็คือทางด้านของคุณบิ๊กนะฮะคุณวีรยุทธโพธารามิกเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความมั่นใจว่าสองดาวเตะนะครับชาวเกาหลีใต้ทั้งสองรายเนี่ยจะเป็นแกนหลักของทีมแล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จกับทีมในปีหน้าด้วย
ค่ะ อืม ใช่ เพราะต้องบอกว่าเสี่ยบิ๊กเนี่ยได้ต้องบอกว่าได้เห็นฟอร์มที่ตอนที่ไปเก็บตัวที่เกาหลีใต้ด้วยนะ ก็คือได้มีการพูดคุยไว้นะก็คือตอนนี้คือดึงตัวมาเรียบร้อยแล้ว
อืมนะครับ ครับ
ต้องบอกว่าแข้งทั้งสองรายเนี่ยต้องเป็นแข้งสารพัดประโยชน์เลยนะคะ โดยเฉพาะทางด้านของเชวานจีเนี่ยเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็ยังสามารถขึ้นไปเล่นกองกลางตัวรับได้ด้วยนะส่วนทางด้านของจางอินโชเนี่ยเล่นได้ทั้งกองหลังแล้วก็กองกลางนะ
ครับ
ซึ่งเชื่อว่าในฤดูกาลหน้านี้น่าจะเป็นสองตัวหลักสำคัญอีกหนึ่งอีก
อืม ก็เดี๋ยวต้องดูนะครับในยุคของอาจารย์อาจหาญทรงงามทรัพย์นะครับสำหรับ
อีกคู่แพ็คคู่นะทีนี้
บีบี
ค่ะ
ซี ยู เอฟ ซี นะครับว่านักเตะทั้งสองรายเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะก็จะสามารถปรับตัวเล่นเข้ากับฟุตบอลเมืองไทยได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเมื่อทางด้านของคุณวีรยุทธ์เนี่ยออกมายืนยันขนาดนี้แล้วนะฮะว่านักเตะทั้งสองรายคือ
อืม ค่ะ อืมนะ สรรพคุณนี่แหมไม่ไม่น้อยนะ
เขาเอามาได้เนี่ยนะครับเขาไปดูฟอร์มช่วงที่ บีบี
ค่ะ
ซี ยู เดินทางไปเก็บตัวที่เกาหลีใต้แล้วก็ไปเห็นฟอร์มคือคือหลังจากที่กลับมาจากการเก็บตัวที่เกาหลีใต้ก็บอกอยู่แล้วแหละว่าอาจจะมีการดึงผู้เล่น
อืม ใช่
นะฮะจากเกาหลีใต้เนี่ยเข้ามาร่วมทีมเหมือนกันในปีหน้าแล้วก็เนี่ยฮะทั้งสองรายเดี๋ยวต้องติดตามดูนะครับว่า
ค่ะ อืม
ฟอร์มของนักเตะรายนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับในปีสองพันสิบสี่
อืม จะเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ประสานกันได้น่ากลัวแค่ไหนนะ บี บี ซี ปีหน้า
อ่ะนะครับอ่ะลองติดตามดูแล้วกันนะฮะอ่ะมาดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวแล้วกัน
นะ ค่ะ
อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับ ทีมใดทีมหนึ่ง แต่ว่าอาจจะเกี่ยวกับหลายๆทีมนะฮะสำหรับฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งคือมีข่าวว่าตอนนี้นะฮะมีอดีตนักเตะสโมสรสโต๊กซิตี้
อืม ค่ะ อืม
อันนี้เป็นทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะฮะนะครับกำลังจะเดินทางเข้ามาค้าแข้งในลีกประเทศไทยแล้วเขาบอกว่าเป็นลีกดิวิชั่นหนึ่งด้วยนะฮะก็คือในรายของซัมเบกูบังกูล่านะครับซึ่งเป็นนักเตะทีมชาติกีนีนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
แหม
ซึ่งทางด้านของเอ่อคุณเอกสุรีศิระชัยวงศ์ผู้บริหารบริษัท เอ็น บี เอ Agency Group จำกัดนะคะ คือคนที่นำนักเตะทีมชาติทีมชาติกินีเนี่ยเข้าประเทศไทยมานะคะ ก็ได้เผยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะนำตัวของทางด้านของบังกูราเข้ามาทดสอบฝีเท้ากับทีมในดิวิชั่นหนึ่งในเบื้องต้นนะ
อืมนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่ามีหลายทีมหลายสโมสรเหมือนกันที่แสดงความสนใจและติดต่อเข้ามาที่อยากจะได้เจ้าตัวเนี่ยไปร่วมทัพในฤดูกาลหน้านะคะ
อืมนะฮะเขาบอกว่าบังกูล่าเนี่ยเป็นนักเตะที่พักบอลดีนะครับมีทักษะในการครองบอลดี
อ่า ค่ะ
ซึ่งหากว่าได้มาทดสอบฝีเท้าแล้วก็ได้ลงเล่นในลีกดิวิชั่นหนึ่งไทยเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะยกระดับนะครับให้กับทีมที่เจ้าตัวไปเล่นได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คุณเอกสุริเนี่ยบอกไว้นะฮะเดี๋ยวต้องรอนะฮะว่าเขาเนี่ยจะมาแล้วก็ไปทดสอบฝีเท้ากับทีมไหนแล้วก็จะมีโอกาสนะครับค้าแข้งในลีกของเมืองไทยหรือเปล่า
อืม อ่าค่ะ อืม อ่าจะได้เห็นโฉมหน้าในสนามกันหรือเปล่าต้องดูให้ดีนะ
นะครับรอติดตามนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็มีพวกอดีตแข้งชื่อดังๆนะครับย้ายเข้ามาเล่น
มีมีมีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ
ในเมืองไทยเยอะนะฮะทั้งไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะดิวิชั่นหนึ่งรวมทั้งในทีมดิวิชั่นสองนี่ก็มีนะฮะหลายๆทีมกล้าทุ่มกล้าซื้อเนี่ยก็ดึงพวกผู้เล่นชั้นดีเนี่ยโดยเฉพาะพวกผู้เล่นต่างชาติที่มาจากแถบแอฟริกาใต้หรือว่ายุโรปเข้ามาค้าแข้งได้เยอะเหมือนกันนะครับอ่ะรอติดตามดูแล้วกันนะสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่ะมาดูหนึ่งทีมน้องใหม่แล้วกันนะฮะสำหรับมาพิษณุโลก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที เอส วาย เอฟ ซี นะครับเมื่อวันก่อนนี่ป๋าลอยใช่ไหมรอยเตอร์มูเรล่า
ค่ะ ประเดิมลงคุมทีมดูการซ้อมเป็นนัดแรกแล้วนะคะ
ใช่นะครับก็เดินทางเข้ามาร่วมทีมแล้วก็ประเดิมการฝึกซ้อมกับทีมพิษณุโลก
ค่ะ ค่ะ
ที เอส วาย เอฟ ซี หรือว่าเป็นทีมใหม่ของเจ้าตัวได้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะนะ
อืม ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านที่ผ่านมาวันที่ห้าใช่ไหม
อืมนะครับ
ห้ามกรานะก็คือได้มีการลงซ้อมดูนักเตะซ้อมแล้วนะทางด้านของรอยเตอร์ก็บอกว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพและฝีเท้าที่ดีเท่ากัน ขอเพียงแค่มีใจที่ทุ่มเทแล้วก็ทำเพื่อสโมสรเนี่ยเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะแล้วก็มีการคำพูดหยอดคำพูดหวานๆด้วยนะ
อืมนะครับ
เปรียบตัวเองเป็นพ่อเปรียบนักเตะเป็นลูกด้วยนะเนี่ยดูเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นนะ
อืมนะฮะ ใช่นะครับอุ้ยรอยเตอร์แกก็สไตล์นี้แหละฮะไม่ว่าทำที่ไหนก็ถือว่าแต่ว่าเป็นกุนซือที่บอกว่าถ้าไปคุมทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับแฟนบอลรักนะฮะ
นะ อืม
ถือว่าเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้ากับคือมีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็ค่อนข้างจะเข้ากับแฟนบอลแล้วปรับตัวเข้ากับ
อ่า เป็นที่รักได้ง่ายใช่ไหม
คือปรับตัวเข้ากับเมืองไทยแล้วล่ะนะเพราะว่ารอยเตอร์เองก็มีภรรยาเป็นคนไทยด้วยนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รอยเตอร์ยังเป็นกังวลอยู่
นะ ค่ะ อ่า อ่า
นะครับในช่วงการฝึกซ้อมนะฮะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
พอเจ้าตัวได้คุมนักเตะลงซ้อมเนี่ยก็ได้มีการตรวจสนามเหย้าของพิษณุโลกด้วยนะฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ก็มองว่าตอนนี้พื้นสนามเนี่ย
มีมีติงมาหน่อยนะ
มัน อ่าพื้นสนามเนี่ยมันไม่เรียบไม่สม่ำเสมอนะครับสภาพสนามค่อนข้างจะแย่นะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
อาอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบการเล่นของเขาได้นะครับเพราะว่ารอยเตอร์เองเนี่ยก็บอกนะว่าสไตล์การเล่นเนี่ยจะเน้นบอลกับพื้นนะครับถ้าพื้นสนามเป็นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลแล้วก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะครับก็อยากจะวิงวอนไปถึงบอร์ดบริหารนะครับให้มาดูแลในส่วนนี้นิดนึงนะครับอันนี้ก็ไม่เขาบอกว่าก็ไม่ได้เพื่ออะไรนะก็เพื่อพิษณุโลกนี่แหละนะครับเพื่อทีมนี่แหละนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่านะ ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วด้วยนะ เพื่อเอ่อเพื่อทีมเนี่ยแหละนะเขาก็ทำเพื่อทีม
ใช่แล้วนะครับถ้าพื้นสนามดีนะฮะแล้วก็ระบบการเล่นสามารถที่จะ
นะ เข้ากันได้นะ
ทำได้นะครับสามารถเล่นเข้ากับระบบได้อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
รอติดตามดูแล้วกันนะสำหรับ
อืม ก็ก็ฝากพิษณุโลกไหม
น้องใหม่นะครับอีกหนึ่งทีมน้องใหม่สำหรับพิษณุโลก
สักนิดนึงนะ
ที เอฟ วายเอฟ
ค่ะ
ซี นะครับก็ปีหน้าน่าสนใจนะฮะก่อนหน้านี้ก็เสริมทัพกันเข้ามานี่โอ้โหหลายต่อหลายคน
สิบกว่ารายแล้วนะพิษณุโลก
ใช่นะครับ แล้วก็ได้รอยเตอร์เมลิล่าเข้ามาคุมทีมปีแล้วนี่รอยเตอร์ก็ฝากผลงานกับบางกอก
ค่ะ
เอฟ ซีไว้ด้วยการพาจบอันดับที่สี่ก็เกือบจะเลื่อนชั้นนะฮะไปลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยก็พลาดตัวให้กับปตทระยองไปนะฮะรอติดตามปีนี้มาทำพิษณุโลกผลงานรอยเตอร์จะเป็นอย่างไรนะครับรอติดตามดูกันนะฮะสำหรับแฟนบอลของพิษณุโลกนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ยังพอมีเวลาคุณมิ้นมาปิดท้ายกันที่ อีกหนึ่งทีมฟอร์มดีจากปีที่แล้วกันนะฮะนักรบกรุงเก่าอยุธยา
อืม น่าได้ค่ะ
เอฟ ซี นะครับล่าสุดเนี่ยเหมือนมีข่าวว่าบอร์ดบริหารของทีมนะนะครับมาบิ๊กอ้วนนะครับหรือว่าคุณยุทธนาก้อนทองเนี่ยออกมาบ่น
เสียดายเลย
เสียดายที่เจ้าตัวไม่สามารถคว้าตัว
สุดเสียดายเลยนะ
ซูเปอร์เซย่า
อ่า ซูเปอร์เซย่าโคจิมะเซย่า
ไม่ใช่ <laughs> โคจิมะเซย่า
แหม
ไม่แก้ให้เลยนะ
เติมเติมซะเป็นพลังเลยนะ
เออโคจิมะเซย่านะครับมิดฟิลด์จากราชนาวีนะครับก็พลาดที่จะได้ตัวเข้ามาร่วมทีมแหมแสดงว่าคือพูดออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นที่แน่นอนแหละว่า
อ่า ค่ะ อืม พลาดแน่นอนแล้ว
ไม่ใช่คือคุณยุทธนาเนี่ยก็น่าจะติดต่อไปทางราชนาวีเพื่อจะดึงตัวทางด้านของเซย่าเนี่ยเข้ามาร่วมทีมแต่ว่าคือราชนาวีเขายืนยันแล้วนะครับว่าสองนักเตะต่างชาติที่เขาเก็บไว้แน่ๆเนี่ยคนหนึ่งก็คือซามูเอลบิลลี่อีกคนหนึ่งก็คือ
ใช่ อืม อ่า เนี่ยแหละ
โคจิมะเซย่านี่แหละเพราะฉะนั้นนะครับราชนาวีไม่ปล่อยนะฮะก็เลย
พี่วัน พี่วันแกบ่นเลยนะ แกบอกว่า
อืม
โอ้โห เกือบจะปิดได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้คือเหมือนขาดแค่เอเชียอีกรายเดียวเท่านั้นนะ
ครับ อืมนะครับ
ในรายอื่นก็คือเกือบจะครบถ้วนแล้วสำหรับ
ใช่นะฮะ
การเตรียมทีมนะคะ
อืมนะครับก็บอกนะว่าช่วงเลกแรกเนี่ยนะครับอ่าก็อาจจะส่งผู้เล่นนะฮะลงให้กับ ที พี แอลประมาณ
อืมยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่คนนะฮะก็ตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้วเหมือนกันนะครับก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่องหลายเกมนะในช่วงเดือนมกราคมนะครับแฟนๆนักรบมุงเก่าก็
ค่ะ อืม
ลองติดตามดูแล้วกันนะฮะอ่ะนะครับก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับข่าวสารนะครับในแวดวงลีกดิวิชั่นหนึ่งในวันนี้นะครับวันนี้ผมกับคุณมิ้นแล้วก็ทีมงานนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ